ไปช็อปกันค่ะ ไปกันสองคนสวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปกับพ่อใหญ่ ไปซื้ออาหารก็คือวันอาทิตย์อาหารหมดเสบียงหมด เราก็จะไปซื้ออาหารเพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่าทำไมสิวชอบมาขึ้นตรงมุมปากของเรา เจ็บมาก แกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออก คือพยายามแกะพยายามแคะก็ยังแคะไม่ออก แล้วก็เจ็บด้วย อ่า เดี๋ยวจะหายาทาเหมือนจะอักเสบ ก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้ตุ่มสองตุ่ม คือแม่สมศรี รู้สึกว่าเรา แม่สมศรีเปลี่ยนครีมเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายมาก โฟมล้างหน้า อ่า หรือว่าครีมถ้าเปลี่ยนยี่ห้อดังๆ เอามาทาไม่ได้นะคะ แพ้ค่ะ ผื่นขึ้นเป็นสิวขึ้น ตอนนี้หยุดใช้ไปแล้ว อ่า ได้ ได้ ได้มาช่วงของขวัญปีใหม่ เอามาลองทาสองวันเท่านั้น เพื่อนๆสิวขึ้นนี่ ช็อปก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านก็กำลังจะถึงบ้าน มาซื้ออ่าอาหารกันสองคน มากับพ่อใหญ่มาสวีทกัน นานมากที่ไม่ค่อยได้ไปไหน ด้วยกันสองคนนะคะ เพราะว่า อ่าเด็กๆออกไปข้างนอกออกไปเล่นกับเพื่อน เราก็พากันมา เขาเริ่มโตแล้ว ลูกๆก็ไม่อยากมากับเรา เขาก็อยากจะไปเล่นกับเพื่อนเขา แม่สมศรีก็ปล่อยไป นี่นะชีวิตในต่างแดนของเราในวันนี้มาช็อปกันสองคน ถึงแล้วให้พ่อใหญ่หาที่จอดรถนะคะ